สวัสดีครับผมลุงโอ๋ครับ วันนี้ลุงโอ๋ก็ยืนอยู่หน้าร้านลุงโอ๋ fishing หรือ LTG ของเรานะครับ วันนี้ลุงโอ๋จะมาแนะนำสินค้าภายในร้านทั้งหมดนะครับ เราก็จะมีกล่องอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องฟีดนะฮะกล่องฟีดราคาประหยัดของเรานะฮะเป็นกล่องสามชั้นนะครับราคาก็อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ หรือเป็นกล่องเวอร์ซุสนะฮะตัวนี้เป็นขนาดไซส์เล็กนะครับเวอร์ซุสเวฟนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอะไร bucket mount นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นกล่องขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็พันกว่าบาทนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ บี เอ็กซ์ นะครับมีเก้าอี้นะครับเก้าอี้เก้าอี้ชิงหลิวสำหรับท่านที่มีเวลาว่างแล้วนะครับมีเวลาว่างก็สามารถที่จะไปนั่งตกปลาแล้วมีร่มมีอะไรด้วยนะครับหรือสำหรับท่านที่ใช้เหยื่อสดเหยื่อเป็นปลาเป็นลูกปลาต่างๆหรือลูกกบตัวนี้จะลอยน้ำนะครับถ้าเวลาเราเก็บพับพาสะดวกนะครับตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะตัวนี้นะมีพวกกระบอกกระบอกคันกระบอกบาซูก้าสำหรับใส่คันท่อนเดียวนะฮะดูกล่องนะฮะกล่องเล็กพกพานะครับอันนี้ก็ใส่พวกลูกหมุนหรือว่าตัวเบ็ดต่างๆนะเกี่ยวบางคนก็จะเป็นเกี่ยวพวกสำหรับเหยื่อเล็กนี้กล่องที่ใส่พวกเบ็ดชิงหลิวนะเป็นชุดๆเลยอันนี้ก็เป็นกล่องใส่เหยื่อปลอมนะครับกันน้ำนะครับตัวนี้เราก็จะเป็นเบ็ดสามทางตัวขนาดเล็กก็จะมาเกี่ยวได้หมดนะครับพกพาสะดวกเวลาเราไปเดินตกปลา stream ต่างๆเนี่ยก็หิ้วได้ลอยน้ำนะครับพวกใส่ลูกหมุนต่างๆนะหรือว่าใส่ตัวเบ็ดตัวนี้ก็เป็นกล่องสองชั้นสามชั้นนะฮะของฟรีดนะฮะไปดูในเว็บไซต์เรามีนะครับพวกกระบอกไดว่ากระบอกชิมาโน่กระบอกอาบูนะฮะที่เป็นลักษณะกระเป๋าลากเลยสำหรับพวกที่ ไปตกปลาแล้วก็อุปกรณ์ เยอะนะครับลากไว้ได้เลยนะฮะใส่พวกอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เสียบคันเบ็ดนะฮะพกพาสะดวกลายเท่มากเลย